สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ ลุงเนียง นำสูตรวิ่งล่างตัวเดียวมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชม จะถูกอกถูกใจนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ก็นำมาให้ ท่านผู้ชม เอาไปเป็น แนวทางในการพิจารณาในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก่อนอื่นนั้น มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สูตรวิ่งล่างตัวเดียวนี้ ไม่ยากครับ ง่ายๆครับ ท่านผู้ชมก็ครับ นำรางวัลที่1ทั้ง6ตัวมาตั้งลงแล้วก็เลขท้าย2ตัวมาตั้งลงไปเลยครับ วิธีทำก็ นำเอาหลักพัน มาบวกกับหลักหน่วยล่างแล้วก็บวกกับ1คงที่ ทุกๆครั้งไปเลยนะครับ เช่น ซึ่ง ลุงเนียงที่จะนำมาให้ท่านได้ รับชมนี้ก็ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ซึ่งลุงเนียงได้นำมาให้ท่านผู้ชม ได้ชมนี้ ก็ประมาณ5งวด แล้วก็งวดที่6เป็นงวดที่จะถึงนี้นะครับแล้วมาดูกันดูครับว่า มันจะเข้า ไหม ว่ามันจะแม่นแค่ไหนก็ให้ท่านผู้ชม ได้รับชมเลยนะครับ วิธีทำ ก็เอาหลัก พันก็คือ7บวกกับหลักหน่วยล่างก็คือ5นะครับ ก็ได้7 7นะครับบวก5บวก1คงที่นะครับ 7บวก5ได้12 12บวก1ก็ได้13นะครับ13ก็ได้เท่ากับ3นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อมาหวยออกอะไรครับ หวยออกที่73นะครับ73ปรากฏว่าเข้าหลักหน่วยนะครับ เข้าหลักหน่วยนะครับ ถูกนะครับ ทีนี้งวดต่อมาครับ เหมือนเดิมครับ เอา หลักพันก็คือ5บวกกับหลักหน่วยล่างคือ3มาบวกกันครับ5บวก3แล้วก็บวก1คงที่นะครับ เท่ากับ5บวก3เป็น8 8บวก1ก็เป็น9นะครับ หวยงวดต่อมาออกอะไรครับ ข้างล่างนะครับเฉพาะข้างล่างเท่านั้นนะครับ หวยข้างล่างงวดต่อมาออกที่99นะครับ ปรากฏว่าเข้าทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบเลยนะครับ ถูกอีกนะครับงวดนี้นะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อมา หลักพันบวกหลักหน่วยล่างเช่นเดิมครับ7บวก9แล้วก็บวก1คงที่นะครับ เท่ากับ7บวก9เป็นเท่าไหร่ครับเป็น16 16บวก1เป็น17นะครับก็ได้7หวยงวดต่อมาออกอะไรครับ ข้างล่างออกที่71นะครับ ก็มาเข้าที่หลัก10นะครับ หลัก10ล่างนะครับ ก็ถูกอีกงวดนี้นะครับ แล้วมาดูงวดต่อมานะครับ งวดต่อมาเช่นเดิมนะครับ หลักพันก็คือ4บวกหลักหน่วยล่างก็คือ1แล้วก็บวก1คงที่นะครับ 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6นะครับ หวยงวดต่อมาออกอะไรครับ ออก65นะครับข้างล่างออก65ปรากฏว่าเข้าที่หลัก10นะครับ ก็ถูกอีกครับงวดนี้ครับ ทีนี้งวดต่อมาครับ หลักพันก็คือ3บวกกับหลักหน่วยก็คือ5บวก1คงที่ เท่ากับ5บวก3บวก5ได้8 8บวก1ได้9นะครับ งวดต่อมาหวยออกอะไรครับข้างล่างออกที่99นะครับ เข้าทั้ง หลักหน่วยแล้วก็หลัก10เหมือนเดิมครับเหมือน นี่นะครับ ถูกอีกนะครับทีนี้เรามาดู งวดของวันที่1มิถุนายน2566นี้ จะได้เลขอะไรเรามาดูกันนะครับ ลุงเนียงบอกไว้ก่อนนะครับว่า สูตรหวยทุกสูตรนั้นมีเข้ามีหลุดนะครับ อย่าไปมั่นใจ 100% นะครับถึงแม้สถิติจะเข้ามา ตลอดเข้ามาทุกงวด งวดต่อไปนั้น มันอาจจะหลุดก็ได้หรือจะเข้าก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ขอให้ใช้วิจารณญาณนะครับ แล้วมาดูกันว่าจะได้เลขอะไรนะครับ เช่นเดิมนะครับ เอาหลักพันก็คือ2นะครับ บวกหลักหน่วยล่างก็คือ9นะครับ บวก1คงที่นะครับ2บวก9ได้11นะครับ11บวก1ได้12ก็ได้2นั่นเองนะครับ เป็นอันว่า งวดวันที่ 1 เดือนมิถุนายน 2566 นั้น เลขวิ่งที่ได้ตัวเดียวนั้นก็คือ 2 นั่นเองนะครับ มาดูว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ซึ่ง 2 นี้ลุงเนียงก็ชอบนะครับเพราะว่า มีหลายสูตรที่ทำออกมาแล้วมันมาชนที่ 2 ซึ่ง มาดูสูตรที่ลุงเนียงได้ลงไปแล้วให้ดูนะครับว่ามันมี 2 ไหม อย่างเช่นสูตรนี้นะครับ ซึ่งเป็นสูตร หน่วยล่าง ก็ปรากฏว่ามี2นะครับเห็นไหมครับ มี2นะครับ หน่วยล่างนะครับซึ่งเป็นงวดนี้นะครับงวดวันที่1เดือน6ปี66นี่นะครับ ซึ่งลุงเนียงได้จับคู่ไว้ก็คือ6226นั่นเองนะครับ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตร10ล่างนั่นเองที่ ลุงเนียงได้ลงไว้ คลิปที่ผ่านมานะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็มี2เหมือนกันครับเห็นไหมครับ ได้2นี่นะครับซึ่งลุงเนียงก็จับคู่ไว้ได้ทั้งหมด8คู่นะครับ ซึ่ง ท่านผู้ชมคงได้ชมไปแล้วนะครับ ทีนี้ว่า ทั้ง3สูตรนี่มันมาชนกันที่2นะครับ มาชนกันที่2เพราะฉะนั้น โอกาสมีสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ชม ลองเอาไปคิดพิจารณาดูนะครับ ถึงยังไงก็ ลุงเนียงก็ไม่ได้รับประกัน 100% นะครับว่ามันจะมา ก็ให้ท่านผู้ชมนั้นใช้วิจารณญาณเอานะครับ ซึ่ง อย่างที่ลุงเนียงบอกว่าสูตรหวยทุกสูตรมันมีเข้ามีหลุดนะครับ ให้ใช้วิจารณญาณนะครับ เล่นได้ให้เล่นพอ เท่ากับกำลังที่ตัวเองมีอย่าไปเล่นเกินกำลังตัวเองนะครับ หวังว่า ท่านผู้ชมคงจะ ถูกใจ ไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งสูตรนี้ ก็ลุงเนียงก็โดยส่วนตัวแล้วลุงเนียงก็ชอบนะครับ2นี้นะครับข้างล่าง ล่างโดยเฉพาะนะครับล่างอย่างเดียวนะครับ วันนี้ ก็ขอให้ ท่านผู้ชมจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สำหรับลุงเนียงนั้น ก็ขอ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ และสูตรนี้ก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้า งวดนี้เข้างวดหน้าก็จะได้ทำได้เลยไม่ต้อง มารอลุงเนียงนะครับ